เพื่อนๆเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหมครับ สัญลักษณ์แบบนี้เป็นขีดขีดแล้วก็เปอร์เซ็นต์จุดๆแบบนี้นะครับผม คือเครื่องหมายอะไรวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เครื่องหมายสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์จุดๆแบบนี้นะครับผม แบบนี้เห็นไหมครับเขาเรียกว่าเครื่องหมายย้อนหรือเครื่องหมาย repeat แบบ1ห้องนะครับผมวิธีการคือไงถ้าเราเจอเครื่องหมายสัญลักษณ์แบบนี้ให้เรากลับไปดูห้องก่อนหน้าครับว่าห้องก่อนหน้าเนี่ยเล่นอย่างไร กลับไปดูห้องก่อนหน้าว่าเล่นอย่างไรนะครับผมเช่นตัวอย่างนี้ห้องก่อนหน้านะครับผม เขาเล่นยังไงครับเขาเล่นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะพอเรามาเจอห้องนี้เราก็เล่นเป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือดูว่าห้องก่อนหน้าที่จะเจอเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้เนี่ยนะครับผมปฏิบัติเช่นไรพอมาเจอห้องนี้เราก็ปฏิบัติเช่นนั้น นั่นเองนะครับผมไม่ได้ยากซับซ้อนจนเกินไปเห็นไหมครับเล่นต่อกันเลยนะครับผม ทั้งสองห้องเล่นเหมือนกันนั่นเองสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม มาดูเห็นไหมครับ เจอปุ๊บเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นี้ ห้องก่อนหน้าเล่นอย่างไร ห้องที่มีสัญลักษณ์ repeat แบบนี้ก็เล่นเหมือนนั้นเครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมาย repeat แต่เป็นเครื่องหมาย repeat อีกรูปแบบหนึ่งเป็น repeat แบบซ้ำแบบ1ห้องนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะมาอธิบายทีหนึ่งแล้วกันว่าในการซ้ำแบบหลายๆห้อง หรือซ้ำแบบทั้งท่อน มันเป็นยังไงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับสังเกตดีๆเจอเครื่องหมาย repeat แบบนี้นะครับผม ยิ่งของผมเนี่ยในเพจเนี่ยจะเขียนรูปแบบนี้เยอะๆเลยนะครับผมเห็นไหมในเพลงเนี่ยจะมีหลายๆจุดเลยนะครับเพราะบางครั้งบางทีมันเป็นการเขาเรียกว่าประหยัดพื้นที่นะครับผมในการ เขียน บนแผ่นโน้ตแบบนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ถนัดในการอ่านแบบนี้นะครับผมอาจจะเขียนชอบเขียนแบบเต็มๆนะครับผมเป็นโน้ตแบบเต็มๆเลยก็แล้วแต่ถนัดเหมือนกันแต่มาอธิบายให้ดูก่อนแล้วกันว่าถ้าเจอเครื่องหมายแบบนี้คือการซ้ำแบบหนึ่งห้องพอเจอห้องต่อไปนะครับผมเราก็ปฏิบัติตามห้องนั้นๆแบบปกติแบบตามโน้ตเหมือนเดิมต่อไปนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ